อีไม่รู้เลยว่าอีแม่ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว อืม เป็นไรหรอก
อืม โอ้ลูกระวัง
ดูเสื้อป๊าป๊าดิเซ็กซี่ขนาด
เออฝีมือไอ้ตูนนะ ดึงซะขาดเลย อืม นี่ถ้าไม่รักเสื้อตัวนี้นะขว้างทิ้งไปแล้ว
อืมมันไส้มันอืม
อืม
โอ้ฝนตกหนักเนาะ
อืม อือหือความรัก
อืมเอารักป๊าป๊าจุ๊บจุ๊บป๊าป๊ากันเลยจุ๊บป๊าป๊ายังไง
ความรัก
อ่ะจุ๊บกันจุ๊บกันอ่ะจุ๊บโอ้โหเอามือถือนี่อ่ะจุ๊บกันจุ๊บกันกับจุ๊บกันจุ๊บอีกทีจุ๊บอีกที
โอ้โห
โอ
เฮ้ยเป็นผู้ชายจุ๊บกันอย่างนี้นี่
้ ไม่เป็นไรเนอะ
ขนลุกขนพอง
จุ๊บกันจุ๊บกันนะลุงนะ
อืม นี่จุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
อ่ะจุ๊บแก้มป๊าป๊าดิจุ๊บแก้มเออ
นี่จุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
<laughs> หัวชนนะ
ทำไม่เป็นนึกว่าเอาแก้มชนกัน
อ่ะจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บกัน
อืม อื
เอ้ยไป
ม สร้างภาพเก่งเงา
ไปจุ๊บย่าทวดด้วยเด้อเอ้ยเล่เล่เล่
เออทำไมเป็นย่า <laughs> ทำไมเป็นย่าทวดไม่เห็นทำอย่างนี้มั่ง เออ
อ่ะนะอ่ะไหนนับหนึ่งถึงสิบเอ๊ะนับเป็ดยังไงนับเป็ดหนึ่งถึงสิบไหน
โอ้ ย
โอ้ยป๊าป๊าตายพอดีลูก
โอ้ ย ไม่ตายเขาเย็นออกมือ
โอ้โห โห
โอ้โห ตบหัวแล้วลูบหลังเนี่ย เออจะกระเดียมเว้ย
เออ
เออ
อายาว
โอ้
อายาวอ่ะเสียงรถย่ามายังลูกดูดิเสียงรถย่ามายัง
Ozone Ozone
ใหญ่มา
รถย่าไม่มาเออเดี๋ยว
เออมายังอ่ะ มายังอ่ะ
มา
มายังมาแล้วกะเออ
มาแล้วเหรอ ยังไม่มา
เสียงมันรถย่ามาใช่ไหมดูจิ
ยังไม่มาลูก
มา
อืม
ไม่เคยทำมาก่อน
<laughs> ทะลึ่ง
สี่ศพมึงบอกว่าโต๊ะเดียวมันประสาทหรือเปล่า ก็ เนอะกล้องวงจรปิดตั้งสี่ห้าตัวโอ้ยลูก
กล้องวงจรมีอยู่สิบตัวมัน
อย่าทำอย่างนั้นโอ้ลูกเข่าเราเนี่ยแข็งนั่นนะรู้เปล่ากระแทกลงมากลางแขนน้องฟ้าเนี่ยฟ้าแขนเจ็บทำทำงานไม่ได้ทำไงฮะ
อืม อืม
เออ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 
อื
ไหม
เออ
มหนุกไหม ใครใคร
ในไก่ไม่มีไก่สักตัว
ใครมาถามว่าใคร
อ๋อลูก นี่ขนาดศอกเด็กนะเนี่ยถ้าศอกผู้ใหญ่นี่ตาย
อืม อ่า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 เล่นพัดลมเลยก็โดนโอ้อีไปเราเตะเสยข้างมันปากดังก๊อ้บเลย
เออไปไหน ไปไหนมานี่ โอ ไม่เจ็บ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  โอ้รักกัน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 โอ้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 ตุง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 
อืม
อืม
เอาเสียงดังลูก
เสียงดังทำไมอ่ะ
โอเคโอเค เสียงดังทำไมเนี่ยอืม
อืม
ไปกินนมนอนแล้วเออโอ้โห
อืม
ไม่รักป้าเป็นพิเศษอยากได้อะไรเหรอลูก
ยังนึกไม่ออกว่ามันจะเอาอะไร
อืม อืม โอ้ยเสียงเสียงฝนตกแรงมากเลย